สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านในรอบพิเศษรอบสุดท้ายนะครับ กับพื้นที่ของการแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการเทศบาลเมืองเขาสามยอดครับ ขอต้อนรับนักท่องเที่ยวและคุณผู้ชมที่นั่งอยู่ภายใน รวมไปถึงคุณผู้ชมและนักท่องเที่ยวที่ยืนอยู่ด้านข้างนะครับ บริเวณประตูทางเข้าด้านหน้าตอนนี้เก้าอี้ว่างนะครับ ทุกท่านสามารถจับจองที่นั่งฟรีทุกที่นั่งเพื่อส่งท้ายให้กับรอบสุดท้ายของการแสดงของเราในปีนี้ด้วยนะครับ เช่นเคยครับต้องบอกว่าเทศบาลเมืองเขาสามยอดเองครับ เรามี สอง พื้นที่กิจกรรมในครั้งนี้นะครับ พื้นที่แรกนั่นคือโซนของบ้านไทยวิถีไทยครับ ซึ่งในโซนนั้นเรามีการจัดแสดงนะครับ นิทรรศการตามรอยละครพรหมลิขิตนะครับ ซึ่งครั้งนี้เรามีการจัดแสดงเสื้อผ้านะครับ จากละครเรื่องพรหมลิขิต ซึ่งครั้งนี้เทศบาลเมืองเขาสามยอดได้รับความร่วมมือนะครับ กับร้านภูสาผ้าลายอย่าง ซึ่งในรอบนี้มาร่วมรับชมกับเราด้วยนะครับ เสียงปรบมือให้กับภูสาผ้าลายอย่างด้วยนะครับ มาในรอบพิเศษรอบนี้ ท่านใดที่ยังไม่ได้ชมนิทรรศการสามารถแวะไปชมที่บ้านเรือนไทยกับเราได้นะครับ และก็ที่บริเวณพื้นที่แห่งนี้ครับกับการแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการเทศบาลเมืองเขาสามยอดต้องบอกว่าเราทำการแสดงครั้งแรกมาตั้งแต่โอ้โหปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ มาจนถึงครั้งนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลเมืองเขาสามยอดแสดงมาแล้วทั้งหมด สิบหก ปีครับ รวมแล้วการแสดงทั้งหมดที่เราแสดงมาเนี่ย สองร้อยสี่สิบ รอบ ซึ่งทั้ง สองร้อยสี่สิบ รอบไม่เคยเก็บค่าเข้าชมเลยแม้แต่ครั้งเดียว ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากเทศบาลเมืองเขาสามยอด เสียงปรบมือให้เทศบาลเมืองเขาสามยอดได้ไหมครับ นี่คือท่านดรสายใจเลิศวิริยประภานะครับ ผู้ที่เป็นโปรดิวเซอร์ในการสร้างงานทั้งหมด และก็โดยเฉพาะปีนี้ความพิเศษคือเรามีการนำเอาเรื่องราวของ เอ ไอ มาใช้ในการสร้างงานเพื่อความสมจริง และก็จินตนาการของทุกท่านจะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นอีกด้วย พร้อมด้วยกองทัพนักแสดงมากกว่า สี่ร้อย ชีวิตนะครับ ภายใต้การกำกับของผู้กำกับมากฝีมือ อย่างเช่นครูนายมานพมีจำรัด ศิลปินเจ้าของรางวัลศิลปาธรจากกระทรวงวัฒนธรรมนั่นเองนะครับ และในค่ำคืนนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับความงดงาม และมนต์เสน่ห์แห่งความขลังกว่า สามร้อย ปีของพระนารายณ์ราชนิเวศน์แห่งนี้ พร้อมสัมผัสถึงความรุ่งเรืองที่เกิดขึ้นในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระมหากษัตราธิราช ผู้ทรงวางรากฐานความเจริญรุ่งเรืองของประชาชนและประเทศชาติ และที่สำคัญครับ การจัดการแสดงในปีนี้ เทศบาลเมืองเขาสามยอดจัดขึ้น เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวโรกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ และตามพระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่าเราจะสืบสานรักษาต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ในช่วงนี้ขอนำแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของการแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการเทศบาลเมืองเขาสามยอดชุด King.Narai มหาราชแห่งแผ่นดินเชิญชมครับ